พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมโฮเชยา บทที่สิบเอ็ด พระเมตตาของพระเจ้าแก่อิสราเอลผู้เนรคุณ เมื่ออิสราเอลยังเด็ก เราก็รักเขา เราได้เรียกบุตรของเราออกจากอียิปต์ เรายิ่งเรียกพวกเขามากเท่าใด พวกเขาก็ยิ่งออกห่างจากเรามากเท่านั้น พวกเขาถวายสัตวบูชาแก่พระบาอัล และเผาเครื่องหอมถวายแก่รูปเคารพอยู่เรื่อยไป แต่เรานี่แหละสอนเอฟราอิมให้เดิน เราอุ้มเขาทั้งหลายไว้ แต่เขาไม่รู้ว่าเราเป็นผู้รักษาเขาให้หาย เราจูงเขาด้วยสายแห่งความเมตตา ด้วยเชือกแห่งความรัก เราเป็นผู้ทำให้แอกที่ขาไกลๆของเขาเบาลง และเราก้มลงเลี้ยงเขา เขาจะไม่กลับไปแผ่นดินอียิปต์ แต่อัสซีเรียจะเป็นกษัตริย์ของเขา เพราะเขาปฏิเสธไม่ยอมกลับมาหาเรา ดาบจะลุกรานบรรดาเมืองของเขา จะทำลายดานประตูของเขา และผลาญเขาเสีย เพราะแผนการของเขา ประชากรของเราตั้งใจจะเหินห่างจากเรา เขาร้องทูลองค์ผู้สูงสุด แต่พระองค์ไม่ได้ทรงยกชูเขาเลย โอ เอฟราอิมเอ๋ย เราจะให้เจ้าแก่ผู้อื่นได้อย่างไร โอ อิสราเอลเอ๋ย เราจะมอบเจ้าแก่ผู้อื่นได้อย่างไร เราจะให้เจ้าเหมือนเมืองอัสมาได้อย่างไร เราจะทำให้เจ้าเหมือนเมืองเซโบยิมได้อย่างไร จิตใจของเราปั่นป่วนอยู่ภายใน ความเอ็นดูของเราก็คุกรุ่นขึ้น เราจะไม่จัดการด้วยความกลิ้วอันร้อนแรง เราจะไม่ทำลายเอฟราอิมอีก เพราะเราเป็นพระเจ้าไม่ใช่มนุษย์ เราเป็นผู้บริสุทธิ์ท่ามกลางพวกเจ้า เราจะไม่มาด้วยความโกรธ เขาทั้งหลายจะติดตามพระยาเวห์ไป ผู้เปล่งพระสุรเสียงดังราชสีห์ เออ พระองค์จะเปล่งพระสุรเสียง และบรรดาบุตรของพระองค์จะตัวสั่นสะท้านจากทิศตะวันตก เขาจะตัวสั่นสะท้านมาเหมือนวิหกจากอียิปต์ และเหมือนนกพิราบจากแผ่นดินอัสซีเรีย เราจะให้เขากลับบ้าน พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เอฟราอิมได้กั้นล้อมเราไว้ด้วยการโกหก และพงศ์พันธุ์อิสราเอลล้อมเราด้วยเล่ห์ลวง และยูดาห์ยังทะเลถลายไปจากพระเจ้า และจากองค์บริสุทธิ์ผู้เที่ยงธรรม